วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจดูดวงออนไลน์ค่ะว่าต้องเสียภาษีหรือเปล่าแล้วก็เสียภาษีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่เก่งกินโปนะคะค่ะเคสนี้ก็เป็นลูกค้าที่ไลน์เข้ามาถามพี่เก่งนะคะแล้วก็ได้มีการนัดพูดคุยงานกันนะคะลูกค้าเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าเขาเนี่ยค่ะจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะคะแล้วก็เริ่มจดเข้าแวตนะคะเมื่อประมาณเดือนเมษายนหกสี่แล้วก็เริ่มทำธุรกิจประมาณสักกลางๆปีหกสี่นะคะลูกค้าเนี่ยค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับให้บริการดูดวงออนไลน์แล้วก็มีการขายพวกเครื่องประดับนะคะที่เป็นลักษณะของที่เป็นมงคลนะคะเป็นพวกสร้อยกำไลแหวนอะไรพวกนี้นะคะทีนี้ลูกค้าเนี่ยค่ะเขาก็ทำธุรกิจในลักษณะของการรวมกันพี่น้องช่วยกันทำธุรกิจค่ะแล้วก็ธุรกิจเองก็บูมนะคะโดยการทำธุรกิจค่ะน้องก็ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี นะคะในการทำการตลาดตั้งแต่ตอนที่น้องเริ่มทำเมื่อตอนกลางปีหกสี่นะคะรายรับก็เข้าบัญชีบริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะรายรับของน้องเนี่ยค่ะอยู่ประมาณเดือนหนึ่งหลายแสนนะคะแล้วก็พอน้องก็ทำธุรกิจมาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะก็เพิ่งทราบว่าตัวเองนะคะหนึ่งไม่เคยยื่น แวต เลยสองไม่เคยปิดงบรอบปีหกสี่แล้วก็ปัจจุบันก็ยังไม่เคยยื่นแบบภพสามสิบเลยนะคะก็เลยทำให้มีความกังวลแล้วก็เลยปรึกษากันในทีมว่าควรจะต้องมาเริ่มทำบัญชีแล้วก็ทำงบการเงินยื่นภาษีให้ถูกต้องประเด็นของน้องท่านนี้ค่ะพี่เก่งก็ดูแล้วนะคะก็เป็นธุรกิจที่น้องก็ถือว่ามีไอเดียนะคะในการทำธุรกิจก็ยอมรับนะคะว่าน้องเองก็ใช้โอกาสต่างๆมาทำให้เกิดเป็นธุรกิจได้นะคะแล้วก็เก่งในการที่จะหาลูกค้าแล้วก็ทำเรื่องโซเชียลนะคะทีนี้ค่ะประเด็นเรื่องธุรกิจนะคะพอมันมีเรื่องของรายรับรายจ่ายมันก็ต้องมีเรื่องภาษีเรื่องบัญชีมาเกี่ยวข้องนะคะแล้วน้องเนี่ยค่ะก็จดเป็นรูปบริษัทด้วยเดี๋ยวพี่เก่งสรุปในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายให้ฟังนิดนึงนะคะว่าน้องเขาทำธุรกิจเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีเรื่องของตัวเงินเดือนกรรมการนะคะเงินเดือนของหมอดูเงินเดือนของตัวทีมงานแอดมินที่คอยดูแลหลังบ้านนะคะแล้วก็มีค่าโฆษณา Facebook แล้วก็มีเรื่องของตัวค่าจ้างนะคะค่าจ้างผลิตสร้อยหรือพวกกำไลพวกแหวนพวกนี้นะคะลักษณะค่าใช้จ่ายก็มีประมาณแค่นี้แต่เรื่องของรายรับนะคะเขาก็ให้ลูกค้าเนี่ยโอนโอนค่าดูดวงนะคะมาเข้าบัญชีบริษัทซึ่งรายการมันก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหลายๆพันนะคะส่วนพวกสร้อยกำไลก็เป็นหลักหลักร้อยนะคะก็มีถึงร้อยนิดๆจนไปถึงเป็นประมาณเกือบเกือบพันนะคะซึ่งรายการของน้องเนี่ยค่ะเป็นรายการที่เข้า statement bank เป็นรายการยิบย่อยเลยนะคะแต่ว่ารายการในฝั่งขาเข้าจะดูออกว่าเป็นรายได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างซึ่งน้องเองเขาก็จะมีตัวเลขเป็นแพ็กเกจให้ลูกค้าเลือกในการที่จะใช้บริการนะคะค่ะทีนี้มาดูเรื่องประเด็นภาษีบ้างนะคะน้องเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของสองเรื่องคือเรื่องของหนึ่งภาษีที่เกี่ยวข้องว่าต้องเสียเท่าไหร่แล้วมีเบี้ยปรับเงินเพิ่มเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของตัวการส่งงบนะคะพี่เก่งขอแยกเป็นสองประเด็นนะคะในเรื่องของตัวภาษีนะคะ ในเมื่อเรามีรายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีนะคะ มันก็ต้องเข้า แวต ทีนี้เคสนี้ค่ะ น้องเขาจดเข้า แวต ไปแล้ว นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่จดเข้า แวต ต้องยื่นภพสามสิบแล้วก็ถ้ามีรายได้ก็ต้องยื่นภาษีบวกกับเรื่องของตัวเบี้ยปรับเงินเพิ่ม ถ้ากรณีที่ไม่ได้ยื่นภาษีเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ พี่เก่งก็ได้คำนวณตัวเลขให้น้องเขาแล้วก็ภาษีตัว แวต เองค่ะ ตั้งแต่จดทะเบียนเข้า แวต แล้วก็บวกกับรายรับที่เข้ามาทุกเดือนบวกเบี้ยปรับเงินเพิ่มก็เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มค่อนข้างจะหลายบาทนะคะ เพราะเนื่องจากว่าไม่เคยยื่นแบบเลย มันก็จะมีตัวภาษีด้วยค่ะ เป็นเงินต้นนะคะ บวกเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็มีเรื่องของเบี้ยปรับที่คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวภาษีขาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ต้องเอามาคูณ สอง เท่าด้วย แล้วก็ธุรกิจของน้องเนี่ยค่ะ ก็เป็นธุรกิจที่ไม่มีภาษีซื้อเลยนะคะ ภาษีซื้อแทบจะเป็นศูนย์เลย เนื่องจากว่าไม่มีเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายที่มีภาษีซื้อไปหัก แล้วก็ที่สำคัญคือน้องเองก็ไม่ได้เก็บรวบรวมเอกสารไว้ด้วย ก็เท่ากับว่าเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็ต้องนำส่งภาษีขายเต็มๆเลยนะคะ ก็ทำให้ตัวภาษีบวกเงินเพิ่มบวกเบี้ยปรับเองก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของค่าปรับแบบด้วยที่ไม่ได้ยื่นแบบเลย ก็จะมีค่าปรับอยู่เดือนละห้าร้อยบาทนะคะ มาดูเรื่องของการปิดงบบ้างนะคะ น้องเปิดจดจัดตั้งแต่เมื่อตอนปี หกสี่ ก็ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ต้องมาปิดงบช่วงปลายปีคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหนึ่งรอบก่อนนะคะ พอปี หกห้า ก็ต้องค่อยปิดอีกทีนึงคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ทีนี้งบปี หกสี่ นะคะ เนื่องจากตอนนี้มันหมดเขตการยื่นงบไปแล้ว ถ้าถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีระยะเวลาในการยื่นงบล่าช้าไป สี่ เดือน ต้องจะมีเบี้ยปรับนะคะ ในส่วนของการยื่นงบล่าช้าที่ที่สรรพากรมีค่าปรับ สี่พัน บาท ในส่วนของการยื่นงบล่าช้าที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ไปดูว่ามีกรรมการกี่คนนะคะ กรรมการหนึ่งคน ถ้ายื่นงบเลทไม่เกิน สี่ เดือนก็จะมีค่าปรับของกรรมการท่านละ สี่พัน นะคะ ฝั่งบริษัทอีก สี่พัน แล้วก็มีค่าปรับเรื่องบจห้าด้วยอีก สองพัน บาท ก็รวมๆกันแล้วก็ที่บริษัทนี้เขามีกรรมการสองคนนะคะ จะเป็น สี่บวกสี่ ก็เป็น แปดพัน บวกบริษัทอีก สี่พัน ก็เป็นทั้งหมด หมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็บจห้าอีก สองพัน ก็เป็น หมื่นสี่พัน ก็จะเห็นว่าตัวค่าปรับเรื่องของการยื่นงบล่าช้านะคะรวมกันสองฝั่งก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการทำบัญชีด้วยค่ะ พอต้องปิดงบค่ะก็จะมีค่าทำบัญชีค่าสอบบัญชีนะคะ ซึ่งพี่เก่งเองก็ได้คำนวณตัวเลขคร่าวๆให้น้องแล้วว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง ซึ่งน้องๆเองก็ได้เอาตัวเลขไปปรึกษากันดูนะคะ ว่าจะวางวางแผนเรื่องการชำระภาษียังไง แล้วก็จะทยอยส่งภาษียังไงบ้างนะคะ ค่ะในเรื่องของตัวเลขทั้งหมดพี่เก่งก็ได้สรุปให้น้องเอ่อรับทราบทั้งหมดแล้วนะคะ น้องเองก็ขอพิจารณาดูว่าจะทยอยจ่ายภาษียังไงจะเริ่มทำบัญชีส่งเมื่อไหร่นะคะ ก็ได้ต้องมีการเรื่องของการวางแผนและกระแสเงินสดด้วย ทีนี้มาดูเรื่องภาษีอีกตัวหนึ่งคือภาษีตัวนิติบุคคลนะคะ น้องเป็นรูปบริษัทก็ต้องปิดงบตอนสิ้นปี ตัวภาษีนิติบุคคลนะคะก็คือภาษีของบริษัท มันจะเกิดจากการที่เอาเรทภาษีไปคูณที่กำไรนะคะกำไรก็เกิดมาจากรายรับหักรายจ่าย ซึ่งธุรกิจของน้องเนี่ยรายรับก็คือรายการที่วิ่งเข้า statement ทั้งหมด ซึ่งตัวเลขมันจะดูออกหมดเลยนะคะ ว่าเป็นค่าดูดวง ค่าขายสร้อยขายกำไรนะคะ แล้วก็ทางฝั่งค่าใช้จ่ายนะคะใน statement แบงค์เนี่ยน้องเขามีการโอนเงินออกเนี่ยเป็นรายการยิบย่อย เนื่องจากบางทีกรรมการก็ไปใช้ส่วนตัวมั่งโอนไปจ่ายค่าซื้อของโอนไปจ่ายค่าโฆษณานะคะ ซึ่งไม่ได้เก็บใบเสร็จรับเงินไว้เลย พี่เก่งก็เลยให้น้องเนี่ยค่ะ ลองดูว่ารายจ่ายที่มีการโอนออกเนี่ยไปจ่ายค่าอะไรบ้างนะคะ ถ้าพอมีเอกสารที่จะมาแนบหรือว่าพอพอเห็นตัวเลขที่ปลายทางหรือว่าชื่อคนที่เราโอนเงินให้นะคะก็ให้น้องเขาทำเอกสาร support กลับมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบ pay in บวกบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าบวกพวกใบเสร็จรับเงิน หรือว่าพวกใบแทนใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะคะ เพื่อมาประกอบเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละเรื่องนะคะ ทีนี้พอได้รายรับแล้วก็เอารายจ่ายมาหักนะคะ เท่าที่ทำเอกสารได้นะคะ ก็จะเหลือตัวกำไร กำไรก็ไปเสียภาษีตามอัตราขั้นบันไดของ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ก็จะมีเรทภาษีอยู่สามขั้นนะคะกำไร สามแสน บาทแรกปลอดภาษีค่ะ เป็นภาษีที่เรทที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กำไร สามแสนหนึ่ง บาทจนถึงกำไร สาม ล้านนะคะ ช่วงนี้เรทภาษีที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสามล้านบาทขึ้นไปก็ตรงนี้ก็จะมีภาษีที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวตัวเลขของกำไรขาดทุนเนี่ยแต่ต้องดูอีกทีนึงค่ะว่าน้องสามารถจะหาค่าใช้จ่ายมาหักได้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆวางแผนกันดู ทีนี้ประเด็นอย่างนี้ค่ะ พี่เก่งก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะคะว่าบางทีเนี่ยค่ะเราเห็นโอกาสในการทำธุรกิจนะคะ แล้วเราก็ไปจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท ไปจดเข้าแวตแต่เราไม่ไม่รู้เลยค่ะว่าต้องทำอะไรหลังจากนั้นนะคะ มีภาระเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือการต้องส่งงบที่กระทรวงพาณิชย์ส่งงบที่สรรพากรนะคะ ซึ่งพอมาดูงานหลังบ้านแล้วเนี่ยนะคะ มันทำให้เราเองเนี่ยเสียโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าแทนที่จะเอาเงินสดไปใช้อย่างอื่นนะคะ ก็ต้องมาเสียเรื่องของค่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มค่อนข้างจะเยอะนะคะนี่พี่เก่งก็อยากจะฝากทุกคนว่าในเมื่อเราจะทำธุรกิจแล้วอยากให้ดูเรื่องภาษีดูเรื่องของการทำบัญชีด้วยนะคะ ค่ะพี่เก่งก็ขอสรุปเคสนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ